สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเหมือนวาด Garden อีกแล้วนะคะ เหมือนวาดก็มีเรื่องดีๆ มีประโยชน์มาฝากนะคะ อยากผิวนุ่มชุ่มชื่นหน้าตึง ไม่ต้องพึ่งโบท็อกซ์นะคะ มีงานวิจัยพบว่าผักพื้นบ้านนะคะ แล้วก็สมุนไพรไทยที่ชื่อว่าผักเบี้ยใหญ่เนี่ยช่วยบำรุงผิวพรรณพร้อมปกป้องได้อีกสารพัดโรคนะคะ แต่หลายคนไม่รู้ว่าผักเบี้ยใหญ่ที่ดูคล้ายกับวัชพืชตามดินนะคะ มีดีขนาดนี้นะคะ ผักเบี้ยใหญ่นะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสาย ดอกมีขนาดเล็กสีเหลืองสด โดยจะบานตอนเช้าแล้วก็หุบตอนแดดร่ม ใบเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ออกตรงข้ามกัน ลำต้นอวบน้ำ สีเขียวอมแดง ก้านกลม พบได้ทุกภาคของประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ยังมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อตามพื้นที่ เช่น ผักเบี้ยเหลือง แดงสวรรค์ ทั้งนี้คนนิยมนำยอดอ่อน ใบอ่อน ผักเบี้ยใหญ่มาทานเป็นผักสด ต้ม ลวก หรือทำเป็นผักสลัดนะคะ ใส่ไข่เจียว บ้างก็ทำเป็นจิ้มน้ำพริก ทำน้ำบูดู ทำแกงส้ม เพราะผักมีรสชาติออกเปรี้ยวนะคะ สรรพคุณของผักเบี้ยใหญ่นะคะ ก็บำรุงผิวพรรณให้เต่งตึง ผักเบี้ยใหญ่เนี่ยมีคุณสมบัติในการป้องกันแสง และยังทำให้หน้าผุดผ่องชุ่มชื้น รวมทั้งแก้แพ้ ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย หน้าตึงโดยไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์เลยค่ะ พ่วงด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ดังนั้นในต่างประเทศจึงนำสารสกัดจากผักเบี้ยไปผสมเครื่องสำอางสำหรับผิวที่แพ้ง่ายบอบบาง และมีความปลอดภัยมากกว่าค่ะ รักษาอาการทางผิวหนังนะคะ ผักเบี้ยใหญ่มีสรรพคุณในการรักษาโรคผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงินหรือโรคผิวหนังต่างๆ ช่วยบำรุงสมองนะคะ ผักเบี้ยใหญ่เนี่ยมีโอเมก้า 3 สูงมากค่ะ สูงกว่าน้ำมันปลาซะอีก ซึ่งกรดไขมันชนิดนี้มีชื่อในเรื่องการบำรุงสมองเสริมสร้างความจำนะคะ ลดคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคหัวใจ นอกจากจะมีโอเมก้า 3 สูงแล้วนะคะ ผักเบี้ยใหญ่ยังมีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำค่ะ ดังนั้นจึงดีต่อระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยนะคะ ทานแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นไขมันตัวร้าย แก้ท้องผูกนะคะ แล้วก็รักษาริดสีดวงทวาร ผักเบี้ยใหญ่ยังมีเส้นใยอาหารสูงมากนะคะ อีกทั้งยังมีความเป็นเมือกลื่น และเมื่อทานเข้าไปแล้วทำให้ขับถ่ายสะดวกขึ้นมากค่ะ แก้หวัด แก้ไอ แก้เลือดออกตามไรฟัน คนที่เป็นหวัดหรือคนที่มีเลือดออกตามไรฟันนะคะ มักขาดวิตามินซี ซึ่งส่วนของลำต้นของผักเบี้ยใหญ่เนี่ยมีวิตามินซีสูงมากค่ะ การทานผักเบี้ยใหญ่จึงช่วยป้องกันรักษาโรคอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจากอาการเป็นหวัดนะคะ รวมถึงรักษาอาการเหงือกบวมเลือดออกตามไรฟันได้ด้วยนะคะ วิธีใช้ก็คือนำผักเบี้ยใหญ่ ส่วนที่เหนือดิน 1 กำมือล้างให้สะอาด โขลกเอาแต่น้ำกรองเอากากทิ้งนะคะ ผสมน้ำผึ้งลงไป 1 ช้อนโต๊ะ จิบแก้หวัดแก้ไอนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผักเบี้ยใหญ่ยังช่วยแก้ร้อนใน แก้ตัวร้อน แก้ไข้ในเด็ก รักษาโรคภูมิแพ้ บำรุงไขข้อ ทำให้ดวงตาไม่แห้ง แก้บิด ลำไส้อักเสบ แก้ท้องร่วงนะคะ อีกทั้งยังมีสิทธิบัตรในการต้านโรคมะเร็งหลายชนิดเลยค่ะ เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ ในขณะที่ต่างประเทศนะคะ ก็นำผักเบี้ยใหญ่เนี่ยไปใช้ในการบำบัดรักษาโรคต่างๆ เช่นกันนะคะ ข้อควรระวังนะคะของผักเบี้ยใหญ่เนี่ยสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานค่ะ ผู้ป่วยโรคไตนะคะ ควรระมัดระวังในการใช้ เพราะใบสดเนี่ยคะของผักเบี้ยใหญ่เนี่ยมีกรดอะซิลิกสูง อีกทั้งยังมีปริมาณโพแทสเซียมสูง จึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ คนธาตุอ่อนท้องเสียง่ายก็ไม่ควรรับประทานนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ